ให้ลองจินตนาการถึงภาพของรถยนต์ไฟฟ้าหลายพันคัน ถูกทิ้งร้างไว้ในทุ่งนาอันกว้างใหญ่ มีวัชพืชที่งอกขึ้นมาพันอยู่รอบตัวรถ ฝุ่นมันเต็มไปบนกระจกหน้ารถยนต์ และพวกมันก็นอนนิ่งอยู่ตรงนั้น ไม่ต่างจาก Zombie ที่มันตายไปแล้วเลยนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันไม่ใช่ฉากจากภาพยนตร์ฮอลลีวูดนะครับ แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในเมืองต่างๆ ของจีนในตอนนี้ มีรายงานการประมาณกันว่ารถยนต์ไฟฟ้าหลายล้านคันในจีน พวกเขากำลังเผชิญกับชะตากรรมนี้นะครับพอดแคสต์ EP นี้จะมาชวนคุยกันถึง 7 เหตุผลหลักที่ทำให้ปรากฏการณ์เหล่านี้มันเกิดขึ้น มันน่าสนใจมากๆนะครับ และบางเหตุผลเนี่ยอาจจะทำให้หลายคนต้องคิดใหม่เกี่ยวกับอนาคตของรถยนต์ไฟฟ้า เรื่องราวเรื่องนี้มีความน่าสนใจอย่างไรนะครับ ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Talk. Talk more than a geek.
สวัสดีครับผมดลธราดลจากดล Blog นะครับและนี่คือรายการ Geek Talk นะครับวันนี้จะมาพูดถึงอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมว่าใครหลายคนน่าจะเคยได้ยินข่าวเรื่องของสุสานรถยนต์ไฟฟ้านะครับหรือว่า EV graveyard ที่มันได้เป็นภาพข่าวเยอะแยะมากมายนะครับลอง search Google ก็จะเจอข่าวเหล่านี้ สื่อยักษ์ใหญ่หลายรายก็เล่นประเด็นนี้นะครับมี Wall Street Journal เนี่ยบุกไปถึงประเทศจีนเลยนะครับไปสำรวจพื้นที่จริงๆนะครับแล้วก็ถ่ายให้เห็นนะครับว่ามันมีพื้นที่เหล่านี้เยอะจริงๆนะครับซึ่งมันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศจีน แม้พวกเขาจะมียอดขายเยอะมหาศาลขนาดนี้ แต่ทำไมรถมันยังอยู่ในสุสานเยอะมากๆนะครับถูกทิ้งร้างไว้และรถพวกนี้เนี่ยมันถูกเอาไปทำอะไรต่อ หรือทำไมมันถึงมาจอดอยู่ที่เหล่านี้ วันนี้จะมาชวนคุยเจาะลึกถึง7เหตุผลหลักนะครับที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์นี้ เหตุผลข้อแรกก็คือเรื่องของความกลัวจากปัญหาไฟไหม้รถยนต์ไฟฟ้าในประเทศจีนนะครับประเด็นนี้เนี่ยค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ถ้าใครเข้าเว็บไซต์โซเชียลมีเดียในประเทศจีน เราจะเห็นเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยเกิดขึ้นบ่อยมากๆนะครับ ในช่วงต้นปี 2022 เนี่ยมีรายงานไฟไหม้รถยนต์ไฟฟ้าถึง 680 ครั้งในประเทศจีน เพียงไตรมาสแรกเท่านั้นนะครับ คิดเป็นเฉลี่ย 7 คันต่อวัน มันทำให้เกิดความกังวลอย่างมากในหมู่ผู้ซื้อนะครับ ซึ่งตามข้อมูลจากหน่วยงาน National Fire and Rescue Administration ของจีน อัตราการเกิดไฟไหม้ในรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเพิ่มขึ้น 32% ในไตรมาสแรกของปี 2024 ซึ่งมันหมายความว่าปัจจุบันเนี่ยมีรถยนต์ไฟฟ้าเฉลี่ย 8 คันต่อวันที่เกิดไฟไหม้ในจีน หรือเกือบ 3,000 คันต่อปีนะครับ ก็ต้องบอกว่าแบรนด์ BYD ซึ่งเป็นผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าชั้นนำของจีน ถือว่าอยู่ในจุดสนใจในเรื่องนี้นะครับ เพราะว่าอย่างแรกก็ต้องให้ความเป็นธรรมพวกเขาขายได้มากที่สุด เพราะฉะนั้นมันมีโอกาสที่จะเกิดปัญหามากที่สุดเช่นเดียวกัน แม้ว่าบริษัทจะอ้างว่าเบลดแบตเตอรี่ของพวกเขาเนี่ยมีความปลอดภัยสูงสุด แต่ยังคงมีรายงานเหตุการณ์ไฟไหม้อย่างต่อเนื่อง จากข้อมูลระหว่างปี 2020 ถึงปี 2022 BYD มีเหตุการณ์ไฟไหม้ 11 ครั้ง นั่นเองนะครับที่ทำให้ความกลัวต่ออันตรายจากไฟไหม้ทำให้ผู้ซื้อรถไฟฟ้าเริ่มกังวลนะครับ และมันก็ทำให้ยอดขายเริ่มชะลอตัวลง ส่งผลให้ปัญหารถยนต์ไฟฟ้าที่ขายไม่ออกมันรุนแรงขึ้น สำหรับเหตุผลข้อที่ 2 ก็คือเรื่องของ over supply นั่นเองนะครับ ตลาดมันเริ่มที่จะอิ่มตัวจนเกินไปแล้ว เพราะว่าในจีนตอนนี้เนี่ยมีการผลิตที่เกินความต้องการของตลาด ผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าจีนมีกำลังการผลิตกว่า 20 ล้านคันต่อปี แต่ขนาดตลาดในปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 9 ล้านคันต่อปี ซึ่งมันดูคอนฟ lict กันนะครับทำให้รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันถูกเก็บไว้ในลานจอดรถของตัวแทนจำหน่าย ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าจากจีนเนี่ยเน้นตลาดภายในประเทศเป็นหลักนะครับ โดยยอดขาย 95% พวกเขายังอยู่ในประเทศจีน ยกเว้นแบรนด์ใหญ่ๆจริงๆ เพราะว่าในยุโรปในสหรัฐอเมริกาในโลกตะวันตก ตอนนี้ก็เจอกำแพงภาษีนะครับทำให้รถยนต์ไฟฟ้าจีนเนี่ยขยายตัวสู่ตลาดโลกได้ยากมากขึ้นนะครับ และที่สำคัญนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันสร้างผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ เพราะว่ารถยนต์ที่ถูกทิ้งร้างเหล่านี้เนี่ยมันมีการผลิตออกมาแล้วนะครับ รถยนต์ไฟฟ้ามีการปล่อยมลพิษมากกว่าในการผลิต และจะให้ประโยชน์ด้านสิ่งแวดล้อมจริงๆ เมื่อถูกนำมาใช้งานเป็นเวลาหลายๆ ปีนะครับ และการทิ้งรถยนต์เหล่านี้อย่างรวดเร็ว มันจึงมีปัญหาต่อผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อม สำหรับเหตุผลข้อที่ 3 ก็คือต้นทุนในการซ่อมนั่นเองนะครับ มันทำให้การซื้อใหม่ถูกกว่า แม้ว่ารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยจะถูกโฆษณาว่ามันใช้งานง่ายนะครับ มีค่าบำรุงรักษาน้อย แต่ความเป็นจริงเนี่ยมันแตกต่างออกไป เพราะว่าเมื่อเกิดปัญหาการซ่อมรถยนต์ไฟฟ้าอาจจะมีค่าใช้จ่ายสูงมากนะครับ ซึ่งถ้าอยู่ในประกันเนี่ยก็ยังโอเค แต่ว่าพอหลุดออกจากประกันเนี่ยโอ้โห ตายเป็นตายนะครับ เจออะไหล่แต่ละชิ้นเนี่ยหนักหนาสากรรจ์เลยนะครับ โดยเฉพาะแบตเตอรี่เองที่เป็นต้นทุนใหญ่ของรถยนต์ไฟฟ้า แน่นอนว่าหากแบตเตอรี่เสียหาย เจ้าของหลายคนเลือกที่จะซื้อรถใหม่แทนการซ่อมนะครับ โดยเฉพาะการซ่อมหลังการชน เพราะว่าบางทีเนี่ยค่าเสียหายเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็สามารถนำไปสู่การซ่อมที่มีค่าใช้จ่ายสูงได้ ผมว่าตรงนี้เนี่ยเรายังไม่เห็นภาพเพราะว่าประเทศเราเนี่ยเพิ่งใช้รถไฟฟ้ากันมาประมาณ 2 ปีนะครับ มีแบรนด์เก่าๆอย่าง MG ที่มีมานานแล้ว แต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็เฉลี่ยอยู่ประมาณ 2 ปี มันยังไม่เห็นภาพนี้อย่างชัดเจนนะครับ แต่จีนเนี่ยพวกเขามาก่อน พวกเขามีรถที่หมดประกันไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเขาจะเจอปัญหานี้ก่อน มันจะเห็นภาพรวมของตลาดอย่างแท้จริงนะครับ ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยการซ่อมเนี่ยมันค่าใช้จ่ายสูงมากๆ ตัวผมเองก็มีประสบการณ์นะครับ ผมก็มีรถไฟฟ้าอยู่ และเพิ่งไปเคลมมาชนด้านหน้านะครับ โอ้โห ชนนิดเดียวดูจากบิลค่าประกันเนี่ยเป็นแสน ซึ่งมันเทียบกับรถเครื่องยนต์สันดาปผมก็เคยไปชนนะครับ การซ่อมครั้งหนึ่งเนี่ยไม่กี่บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็สามารถหาอู่นอกซ่อมได้ง่ายกว่า ตรงนี้เนี่ยมันเป็นปัญหาระยะยาวนะครับ ที่ประเทศไทยเราอาจจะยังไม่เคยเจอ แต่จีนเนี่ยพวกเขาเจอแล้วนะครับ พวกเขาใช้มาจนรถหมดประกันกันแล้ว ซึ่งต้นทุนการซ่อมที่สูง รวมถึงอาจจะไม่มีช่างเทคนิคที่ได้รับการฝึกฝนมาเพียงพอ มันหมายความว่าการซ่อมรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยอาจใช้เวลาหลายสัปดาห์นะครับ บางครั้งเราต้องใช้รถต้องนำรถไปทิ้งไว้ที่ศูนย์นะครับ เป็นเวลานานๆ และแน่นอนนะครับว่ามันส่งผลกระทบต่อเบี้ยประกันรถยนต์ไฟฟ้าที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างมาก เมื่อเปรียบเทียบกับรถยนต์เครื่องยนต์สันดาปภายใน สำหรับเหตุผลข้อที่ 4 ก็คือการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและกลยุทธ์ของรัฐบาลเองนะครับ จีนเป็นทั้งผู้ผลิตและตลาดรถยนต์ไฟฟ้าที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยมีการขายรถยนต์ไฟฟ้าเกือบ 9 ล้านคันในปีที่ผ่านมา รัฐบาลจีนเองเนี่ยก็ต้องมีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานให้ทันกับการเติบโตของอุตสาหกรรมนะครับ เพราะฉะนั้นการสร้างระบบรถยนต์ไฟฟ้าที่ยั่งยืนเนี่ยก็จำเป็นต้องมีเครือข่ายสถานีชาร์จที่มันครอบคลุมนะครับ แต่การสร้างเครือข่ายดังกล่าวนี้เนี่ยมันก็ต้องการรถยนต์ไฟฟ้าจำนวนมากเช่นเดียวกัน เพราะว่ามันต้องพูดถึงเรื่องการทำกำไรเมื่อเปิดสถานีชาร์จ เพราะฉะนั้นทางการจีนจึงโฟกัสไปที่กลุ่มแพลตฟอร์ม แชร์รถยนต์ กลุ่มแพลตฟอร์ม Delivery Transport ทั้งหลาย หรือบริการแท็กซี่ เป็นผู้ซื้อรถยนต์ไฟฟ้าหลักในตอนนี้ ผลลัพธ์ก็คือหลายเมืองในจีนตอนนี้เนี่ยมีโครงสร้างพื้นฐานที่มีความทันสมัยนะครับ โดยบริษัทแท็กซี่ใช้รถยนต์ไฟฟ้าเป็นหลัก และใช้สถานีเปลี่ยนแบตเตอรี่ที่มีการสลับแบตเตอรี่ที่หมดแล้วด้วยแบตเตอรี่ใหม่ในเวลาไม่กี่นาที เหตุผลข้อที่ 5 ก็คือเรื่องของเทคโนโลยีที่มันพัฒนารวดเร็วจนเกินไป มันส่งผลกระทบต่อจิตใจของผู้ซื้อนะครับ ตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในจีนตอนนี้เนี่ยกำลังเจอกับปรากฏการณ์ที่เรียกว่า buyer's regret หรือความเสียใจของผู้ซื้อนั่นเองนะครับ เพราะว่าเมื่อเทคโนโลยีไฟฟ้ามันก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว ผู้ซื้อส่วนใหญ่เนี่ยพวกเขาจึงกลัวว่ารถยนต์ไฟฟ้าคันใหม่ของพวกเขาอาจจะล้าสมัยได้ภายในไม่กี่เดือนนะครับ ซึ่งความเร็วของนวัตกรรมในตลาดรถยนต์ไฟฟ้ามันกลายเป็นดาบสองคมนะครับ แม้มันจะเพิ่มประสิทธิภาพระยะทางและความปลอดภัยที่ดีขึ้น แต่มันก็ได้สร้างความไม่แน่นอนในหมู่ผู้ซื้อ เพราะคนส่วนใหญ่ก็กังวลนะครับว่ารถยนต์ไฟฟ้าคันใหม่ของพวกเขา จะถูกแซงโดยรุ่นใหม่ที่มีเทคโนโลยีที่เหนือกว่าในไม่ช้า ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมว่ามันเกิดขึ้นแล้วในประเทศไทย คนส่วนใหญ่ก็รอก่อนนะครับ เดี๋ยวรถรุ่นใหม่ก็มาเทคโนโลยีมันเปลี่ยนเร็วมากๆ แถมราคาก็ตกเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นมันจึงเกิดความกังวลให้กับผู้ซื้อ มันไม่ใช่แค่ประเทศจีน ผมว่าทั่วโลกก็เจอรูปแบบเดียวกัน โดยเฉพาะเรื่องปัญหาสงครามราคาด้วย และเหตุผลข้อที่ 6 ก็คือนโยบายของรัฐเองนะครับที่เริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับอุดหนุนน้อยลง แน่นอนนะครับว่าในยุคแรกของอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้า รัฐบาลจีนเนี่ยโอ้โหทุ่มเงินมหาศาลนะครับแก่บริษัทรถยนต์ไฟฟ้าเกือบทุกแห่ง เมื่อก่อนเนี่ยมีสตาร์ทอัพรถยนต์ไฟฟ้ามากกว่า 500 แห่งที่ลงทะเบียนในจีน สิ่งเดียวที่บริษัทเหล่านี้ต้องทำให้ได้ก็คือทำให้รถมันวิ่งต่อการชาร์จ โดยทั่วไปเนี่ยไม่เกิน 100 กิโลเมตรซะด้วยซ้ำนะครับ รวมถึงโควต้าที่ใช้สำหรับในการขาย แต่ต่อมาเนี่ยมันกลายเป็นว่าพวกแพลตฟอร์มแชร์รถยนต์ บริษัทแท็กซี่ มันได้กลายมาเป็นลูกค้าหลักนะครับ ไม่ใช่ลูกค้าทั่วไป ตั้งแต่ปี 2009 ถึงปี 2022 เนี่ยจีนใช้เงินเกือบ 30,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐในการอุดหนุนรถยนต์ไฟฟ้า ผู้ซื้อสามารถได้รับเงินสูงสุด 8,400 ดอลลาร์ต่อคันนะครับ อย่างไรก็ตามเมื่ออุตสาหกรรมเติบโต และการสนับสนุนของรัฐบาลลดลง มันก็เห็นได้ชัดนะครับว่าสตาร์ทอัพส่วนใหญ่จะล้มเหลวนะครับ เนื่องจากโมเดลธุรกิจมันไม่ work นะครับ รถยนต์ไฟฟ้าของพวกเขาเนี่ยมักจะมีคุณภาพต่ำ และระยะทางมันก็จำกัดแถมตกรุ่นอย่างรวดเร็ว ในไทยเนี่ยเราเห็นแบรนด์หนึ่ง ยี่ห้อตัว N นะครับที่เริ่มมีปัญหาระส่ำระสายแล้วนะครับมันก็เกิดจากปัญหานี้นั่นเองสำหรับเหตุผลข้อสุดท้ายที่มันเป็นจุดจบของรถยนต์ไฟฟ้า และก็เกิดสุสานรถยนต์ไฟฟ้าไปทั่วก็คือเหล่าบริษัทแชร์รถยนต์ที่ล้มละลายนะครับ เพราะว่ากลุ่มนี้เองเนี่ยมันเป็นกลุ่มหลักที่มาซื้อรถยนต์ไฟฟ้าในตอนนี้ของประเทศจีนนะครับ ทั่วเมืองต่างๆของจีนสุสานรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันจะมีลักษณะเหมือนกันนะครับรถยนต์ไฟฟ้าแต่ละคันมีป้ายทะเบียนที่ติดอยู่ มันเคยถูกใช้งานมานานแล้วนะครับ พวกมันจะมีสีที่คล้ายๆกันเป็นรุ่นที่มีจำกัด ซึ่งมันบ่งบอกว่า มันถูกซื้อโดยบริษัทกลุ่มแชร์รถยนต์กลุ่มแพลตฟอร์ม หรือบริษัทแท็กซี่เหล่านี้แทบจะทั้งสิ้น ตามข้อมูลจาก Inside China Auto ซึ่งพวกเขาได้ไปสำรวจสุสานรถยนต์ไฟฟ้า เพราะว่ารถยนต์ส่วนใหญ่เนี่ยมันไม่ใช่รถใหม่ที่ขายไม่ออกอย่างที่หลายคนเข้าใจผิดนะครับ แต่ว่ามันเป็นรถที่ใช้งานมาแล้ว 5-6 ปี มีร่องรอยการใช้งาน มีอุปกรณ์เสริมติดอยู่ในรถ และขยะภายในรถ บริษัทแชร์รถยนต์เนี่ยเป็นผู้นำในการใช้รถยนต์ไฟฟ้าในประเทศจีน เพราะว่ารัฐบาลได้เสนอเงินอุดหนุนจำนวนมากให้แก่บริษัทเหล่านี้ ซึ่งนำไปสู่การเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วของการซื้อรถยนต์ไฟฟ้า แต่เมื่อรัฐบาลหยุดให้แรงจูงใจหรือเงินอุดหนุน บริษัทแชร์รถยนต์หลายแห่งก็ต้องปิดตัวลงไปนะครับ การเติบโตของอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าจีนที่รวดเร็วเนี่ยมันเป็นผลมาจากนโยบายรัฐบาลและการลงทุนขนาดใหญ่ แต่ขาดการวางแผนระยะยาวสำหรับการจัดการกับรถยนต์เมื่อมันหมดอายุการใช้งานนะครับ รถยนต์เหล่านี้หลายคันมีระยะทางวิ่งต่อการชาร์จไม่เกิน 100 กิโลเมตร และไม่สามารถแข่งขันกับรถขนส่งสาธารณะในเมืองได้นะครับ ต้นทุนการเช่าก็สูงกว่าการใช้รถไฟใต้ดินหรือแท็กซี่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือรถยนต์ยุคเก่าๆนะครับที่มันล้าสมัยก็ไม่สามารถนำมาใช้ในการ operation ธุรกิจของบริษัทแชร์รถยนต์บริษัทแท็กซี่เหล่านี้ได้ บริษัทเหล่านี้จึงล้มละลาย กองยานพาหนะที่เคยวิ่งบนท้องถนนพวกเขาก็ไปอยู่ในสุสานรถยนต์ไฟฟ้านั่นเอง บทสรุปนะครับสุสานรถยนต์ไฟฟ้าในจีนเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องราวของความล้มเหลวของเทคโนโลยีรถยนต์ไฟฟ้านะครับแต่ว่ามันเป็นบทเรียนสำคัญเกี่ยวกับการวางแผนอุตสาหกรรมและนโยบายของรัฐบาล สุสานเหล่านี้เนี่ยมันเป็นผลมาจากหลายปัจจัยที่มันเชื่อมโยงกันนะครับการให้เงินอุดหนุนโดยไม่มีการวางแผนระยะยาว การผลิตรถยนต์ไฟฟ้าคุณภาพต่ำเพื่อใช้ประโยชน์จากเงินอุดหนุน การขาดการสนับสนุนหลังการขาย และการพัฒนาเทคโนโลยีที่รวดเร็วจนทำให้รถยนต์รุ่นเก่ามันล้าสมัยอย่างรวดเร็ว สิ่งที่น่าสนใจก็คือจีนได้เรียนรู้จากข้อผิดพลาดเหล่านี้นะครับ รัฐบาลจีนก็ได้ออกมาตรฐานความปลอดภัยแบตเตอรี่ที่เข้มงวดที่สุดในโลก ที่จะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปี 2026 ที่จะกำหนดให้แบตเตอรี่ต้องไม่เกิดไฟไหม้หรือระเบิด ปัจจุบันจีนก็ยังคงเป็นผู้นำตลาดรถยนต์ไฟฟ้าโลกนะครับ โดยในไตรมาสแรกของปี 2025 ยอดขายรถยนต์ไฟฟ้าในจีนเพิ่มขึ้น 50.4% เป็น 3.08 ล้านคัน ซึ่งสำหรับประเทศไทยเราเองนะครับผมว่าเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยมันก็เป็นบทเรียนสำคัญการพัฒนาตลาดรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันต้องมีสมดุลนะครับระหว่างการสนับสนุนจากรัฐบาล การพัฒนาเทคโนโลยีที่มีคุณภาพ และการวางแผนในด้านการจัดการสิ่งแวดล้อมในระยะยาวนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยบริษัทรถยนต์ไฟฟ้าจีนหลายแห่งก็ได้พัฒนาเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากขึ้น รถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่มีระยะทางต่อการชาร์จมากกว่า 500 กิโลเมตร มีระบบ fast charge และมีความปลอดภัยที่สูงขึ้น แต่ภาพของรถยนต์ไฟฟ้าหลายพันคันที่มันนอนเน่าในทุ่งนาเนี่ยมันก็ยังคงเป็นเครื่องเตือนใจให้เราทุกคนว่าการก้าวไปสู่อนาคตที่ยั่งยืนเนี่ยมันต้องทำด้วยความรอบคอบนะครับไม่ได้ทำด้วยความเร่งรีบสุสานรถยนต์ไฟฟ้าเหล่านี้เนี่ยในที่สุดจะกลายเป็นประวัติศาสตร์เมื่อจีนและโลกได้เรียนรู้จากข้อผิดพลาดและพัฒนาระบบที่ดีกว่า แต่บทเรียนของพวกมันสุดท้ายมันก็ยังคงอยู่ตลอดไปนั่นเองครับผมสำหรับเรื่องราวของสุสานรถยนต์ไฟฟ้าจีนใน EP นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับพอดแคสต์ใน EP นี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจาก Bloomberg The Drive Batteries News Vision Time Car News China และ Highway Hello
สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ Line แอดที่ @tharadol @tharadhol สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ